แล้วครับ สเก็ตส่งท้ายครับไปที่ซีคอนสแควร์ที่กรุงเทพเนี่ยครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนเก้าโมงเศษๆครับผู้คนเข้ามายืนจ่อหน้าประตูครับประตูห้างยังไม่เปิดครับ เปิดสิบโมงถามว่าทำไมมาคอยกันเยอะนัก คำตอบก็คือดูนะครับพอสิบโมงเป้งเนี่ยครับโอ้โห วิ่งกรูเข้ามาบางท่านก็น่าสงสารครับล้มแบบนี้ยังเคราะห์ดีนะครับที่ไม่มีใครเหยียบครับ ถามว่าวิ่งขึ้นมาเพื่ออะไรครับคำตอบก็คือเพื่อรับบัตรคิวครับบัตรคิวเอาไปไหนครับ ไปซื้อหรือว่าขายทองในร้านขายทองซึ่งอยู่ในห้างเนี่ยครับ นี่คือคนที่มาซื้อขายทองเพื่อเก็งกำไรทั้งสิ้นนะครับ ถามว่าร้านทองในกรุงเทพมีตั้งมากมายก่ายกองเป็นร้อยเป็นพันร้านทำไมต้องมาที่นี่ที่เดียวครับ คำตอบก็คือเขาบอกว่าที่นี่ครับที่จอดรถสะดวกครับจอดตรงไหนก็ได้ครับเยาวราชไม่มีที่จอดแบบที่นี่ครับ นอกจากนั้นครับยืนคอยนานเป็นชั่วโมงที่นี่ครับมีห้องแอร์ช่ำเย็นชื่นใจตลอดเวลาครับ
Wow.
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สเก็ตข่าวครับ